ซื้อเงินผ่อนนะครับผมเรามีส่วนลดที่อีก 30,000 บาทนะครับผมพร้อมกับประกันช่วยเหลือฉุกเฉินแถมทั้งเงินผ่อนและเงินสดนะครับผมมีบริการให้นะครับผมแล้วก็ส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆ อยู่กับทางเราหมดเลยนะครับแล้วก็คุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับก็ยังมี โปรโมชั่นนะครับผมขับฟรี 90 วันและ ฟรีดอกเบี้ยอีก 12 เดือนนะครับผม
Audio Jungle.
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับผมฟุก KRsmartCar นะครับ วันนี้ครับผมก็มีรถมาใหม่ 1 คันนะครับผมเป็น ISUZU D-Max 1.9 นะครับผม 1.9 หน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วเราก็มาดูมาชมกันได้เลยนะครับ ว่ารถคันนี้จะมี ความสวยความงามความโดดเด่นตรงไหนกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนได้เลยนะครับผม สำหรับด้านหน้านะครับผมโฉม 2020 โฉมนี้นะครับก็จะได้เป็นดีไซน์กระจังหน้าโครเมียม 2 ชั้นนะครับผมก็คือจะเป็นเขี้ยวยาวๆแบบนี้นะครับผม จะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับแล้วก็มาดูที่ชุดไฟนะครับผมชุดไฟก็จะได้เป็นชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับผมพร้อมไฟ daylight แบบเต็มโคมกันเลยทีเดียวนะครับผมส่วนตัดหมอกกับไฟเลี้ยวนะครับผมถ้าเป็นรถ ตัวสูงนะครับตัวสูงเขาจะให้ตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านบนนะครับส่วนถ้าเป็นตัวเตี้ย นั้นนะครับผมเขาจะให้แบบอยู่คู่กันแบบนี้ ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาตัวเตี้ยมาแปลง เป็นตัวสูงกันซะส่วนใหญ่นะครับผมส่วนคันนี้ ข้อโดดเด่นเลยก็คือสีนะครับผมจะได้เดิมรอบคันแล้วก็จะมีในเรื่องของรถนะครับผมเป็นรถเจ้าของเดียวป้ายแดงมาเลยนะครับผมเจ้าของเดิมดูแลมาดีมากนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามา รับชมในทางเครื่องยนต์กันต่อนะครับผมว่าจะมีความสวยความงามขนาดไหนนะครับ มาดูในทางด้านของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับคุณลูกค้า เครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นขุมพลัง 1.9 นะครับผม เป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับผมจะมีในเรื่องของระบบเบรก ABS นะครับที่มีมาให้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวดูน็อตแก้มน็อตฝานะครับผมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีร่องรอยการแกะการถอดนะครับแต่ว่าไอ้คราบขาวๆนี้ ไม่ใช่รถทำสีมานะครับก็คือเป็นคราบที่ว่าเขาขัดเคลือบนะครับผมจะเป็นละอองละอองมาโดนนะครับปกติไม่มีอะไร แล้วก็ในทางด้านนี้นะครับลองมาดูกันอันนี้คือโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมไม่มีชนหนักชนเบาแน่นอนนะครับแผ่นเพจยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม สีห้องเครื่องก็คือจะเป็นสีรองพื้น นะครับ เขาก็จะไล่เฉดสีมานะครับผมจากสีดำมาเป็นรองพื้นของเขาเลยนะครับ โอเคครับผมส่วนที่เหลือก็เครื่องยนต์นะครับเราก็มีรับประกันให้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เนี่ยพวก mark พวกอะไรต่างๆนะครับผมยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีการแกะการถอด warranty ศูนย์มันก็คือ จะยังอยู่แล้วก็รับประกันจากทางเราก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็สำหรับด้านข้างนะครับผม เรื่องสี นะครับก็เดิมๆบางๆสวยๆเลยนะครับผมสีเดิมโรงงานนะครับแล้วก็มาดูกันที่เรื่องล้อแม็กล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กเดิมศูนย์นะครับขอบ17นิ้วแล้วก็ยางเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับผมเป็นยางใหม่ ปี 2022 นะครับผมผลิตสัปดาห์ที่ 29 นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนให้แล้วคุณลูกค้าก็เอาไปใช้กันแบบยาวๆเลยนะครับใช้กันที่ตามระยะได้เลยนะครับผมส่วนช่วงล่างนะครับก็เดิมๆสวยๆอะไรตรงไหนที่ว่าถึงระยะที่ต้องเปลี่ยนนะครับทางเราก็คือจะเปลี่ยนให้เป็นที่เรียบร้อย นะครับ ด้านข้างก็จะมีคิ้วกันสาด บันไดข้างนะครับกระจกมองข้างก็คือจะเป็นไฟเลี้ยวตรงมุมกระจกด้านบนก็คือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้านล่างก็ยังเป็นพลาสติกสีดำอยู่นะครับแล้วก็มือเปิดโครเมียมรอบคันนะครับผม แล้วก็ตรงชุดกระบะ สีก็ได้เดิมนะครับผมช่วงล่างเดิมๆสวยๆนะครับ ท่อพักเงาเงาเชสซีเดิมๆสวยๆนะครับผมเงาเงาเลย ยางอะไหล่มีให้เรียบร้อยนะครับ มาดูกันที่ในเรื่องของ แม็กไลเนอร์กันต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูแม็กไลเนอร์ก่อนแม็กไลเนอร์นะครับเจ้าของเดิมเขาไม่ได้ใส่มาอันนี้เป็นแม็กไลเนอร์ของใหม่ นะครับผมของใหม่เลยจากทางเรานะครับ ของใหม่เลยเนี่ยดูได้นะครับผมตามพื้นกระบะตามอะไรพวกนี้นะครับก็มีแค่รอยคราบน้ำเฉยๆนะครับไม่มีร่องรอยสนิมหรือว่าผุอะไรมาเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู ออปชันด้านท้ายกันนะครับพอเป็น ISUZU รุ่นใหม่นะครับตั้งแต่เกรด L หน้าหล่อๆแบบนี้นะครับผมเขาก็จะให้ในเรื่องของจอแล้วก็ กล้องถอยมาแล้วนะครับแล้วก็กันชนท้ายก็คือจะเป็นในส่วนของเนื้อเดียวกับตัวรถนะครับเวลาถ้าถอดมันก็จะโบโบก็ต้องอาจจะหาแผ่นปิด ของแต่งอะไรมาใส่อันนั้นก็คือว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนไฟท้ายนะครับผมรุ่นนี้มี ราคาค่อนข้างสูงนะครับเวลาไปจอดไปอะไรที่ไหนก็ระวังระวังกันด้วยนะครับผมหรืออาจจะหาที่ล็อกฝาท้ายกันเองก็ได้นะครับผมเพราะว่าไฟท้ายคู่หนึ่งก็ เป็นหมื่นเหมือนกันนะครับผม ครับผมก็ในเรื่องของภายในนะครับอันนี้กุญแจก็จะได้ดอกธรรมดามาหนึ่งเอ้ยขอไปครับ
ดอกธรรมดา
<laughs> ดอกรีโมทหนึ่งดอกนะครับผมแต่ว่าเป็นตัวไข่ธรรมดา
อ่า
พอดีพูดเร็วไปหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวตัดเครื่องกัน หลุดไปแล้วหนึ่ง
หลุดเลยหนึ่ง
ก็คือรุ่นเนี้ย ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับแต่ถ้าเป็นในอีกแบรนด์หนึ่งต้องเหยียบคลัตช์นะครับผมตัว Isuzu เขาก็ไม่ต้องเหยียบอะไรมากมายนะครับ
ก็คือง่าย
ใช่ครับผมอ่ะแล้วก็เดี๋ยวไล่ดูตั้งแต่เดี๋ยวดูจอก่อนนะครับ เป็นจอ touch screen เชื่อมบลูทูธได้อะไรได้นะครับผมก็คือมีกล้องถอยหลังมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับระบบแอร์ปรับ manual นะครับส่วนในเรื่องของทางเกียร์นะครับผมจะเป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับผมแต่ว่ายังไม่มีเป็นงานโครเมียมหรือว่าเป็นงานสีเทา metallic อะไรตัดมานะครับเพราะว่าเป็นอยู่ในเกรด L อยู่นะครับผมตรงนี้คือเป็นเกียร์ยกนะครับผมเวลาถอย แล้วก็เดี๋ยวแผ่นคอนโซลมานะครับเดี๋ยวเราก็จะข้ามมาดูเลขไมล์กันเลย คอนโซลก็เดิมๆสวยๆนะครับไม่มีร่องรอยขูดขีดรอยตั้งพระรอยคราบกาวหรือว่าอะไรต่างๆไม่มีเลยนะครับคอนโซลนี้ให้ผ่าน
ๆอ่า ครับ
ไม่ค่อยได้ใช้มันจะฝืดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็เลขไมล์นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 102,300 กว่ากิโลนะครับผมทางเราก็ เช็คระยะจากทาง KRsmartCar ให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมเช็คระยะจากทางเรานะครับส่วน พวงมาลัยนะครับผมก็จะมีเป็นระบบ multifunction นะครับผมเชื่อมต่อเกี่ยวกับของเครื่องเล่น นะครับ ส่วนจริงแล้วนะครับผมรุ่นนี้เบาะมันจะยังไม่ได้เป็นเบาะหนังแต่ว่าเจ้าของเดิมเขาน่าจะขอเบาะหนังตอนที่ว่าวันรับรถป้ายแดงหรือเปล่าก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าถ้าเบาะหนังเนี่ยก็จะได้ในส่วนของด้านเกรด Z ขึ้นมาแล้วนะครับนี่เราคุยในมุมของปี 2020 นะครับผมก็คือจะได้เบาะหนังแล้วก็จะมีเป็นในส่วนของด้านระบบควบคุมความเร็วนะครับผมแต่ว่า ราคามันก็จะก้าวกระโดดขึ้นไปแต่ถ้าเราเล่นในเกรด L เนี่ย รูปลักษณ์ภายนอกนะครับผมเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่ได้แบบออกต่างจังหวัดไกลๆแบบทางยาวๆอย่างเงี้ยนะครับผม ควบคุมความเร็วก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรนะครับผมแล้วก็เรื่องเบาะเนี่ยเราก็ จริงๆแล้วถ้ามันไม่ได้เป็นเบาะหนังนะครับเราก็สามารถที่ว่าจะมาทำเป็นหนังเองก็ได้นะครับผมเราก็จะคุ้มทุนกว่านะครับผมแล้วก็ช่องแอร์ด้านหลังที่มีเพิ่มเข้ามาในส่วนของเกรด Z นะครับแต่ว่าเกรด L ก็จะยัง ไม่มีนะครับผมอันนี้ก็แอร์หลังก็ยังไม่ได้ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าได้จอได้กล้องได้อะไรมาก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผมส่วนคันนี้เดี๋ยวให้ดูสำเนานิดนึง นะครับ สำเนานะครับผม กลางดูได้เลยนะครับ เป็นรถปีคศ 2019 นะครับผมจดทะเบียนใช้งานปี 63 ก็คือจดปี 20 นะครับผมก็คือมันเปิดตัวปลายปีนะครับแล้วก็มาซื้อใช้รถต้นปีเป็นรถเจ้าของเดียวมาเลยนะครับผมเพราะว่าโอนเข้าที่เราก็จะเป็นลำดับที่ 2 โอนเข้ากิจลงรถแล้วเรียบร้อยนะครับผมด้านล่างก็ หน้า 18 อะไรก็มีให้ดูนะครับผมครบเรียบร้อย นะครับ อ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมเรา เปิดราคากันที่ 659,000 บาทนะครับผม 659,000 บาทจะได้เป็นกระบะ4ประตูสวยๆแบบนี้นะครับผมคุณลูกค้าซื้อเงินสดจบได้ในราคานี้เลยนะครับผมส่วนคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับผมเรามีส่วนลดให้อีก 30,000 บาทนะครับผมพร้อมกับประกันช่วยเหลือฉุกเฉินแถมทั้งเงินผ่อนและเงินสดนะครับผมมีบริการให้นะครับผมแล้วก็ส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆอยู่กับทางเราหมดเลยนะครับแล้วก็คุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับก็ยังมี โปรโมชั่นนะครับผมขับฟรี 90 วันและ ฟรีดอกเบี้ยอีก 12 เดือนนะครับผมมีให้กันแบบจุกๆไปเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวรถคันถัดไปนะครับเราจะมีอะไรมาให้ชมกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ น่าเสร็จแล้วเนี่ย
Audio Jungle.